เมื่อสภาเทศบาลมีความประสงค์ที่จะประชุมลับ สามารถกระทำได้หรือไม่ และจะต้องดำเนินการอย่างไร ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้บัญญัติเอาไว้ในมาตรา สามสิบ ว่าการประชุมของสภาเทศบาลย่อมเป็นการเปิดเผย ตามลักษณะที่จะต้อง ที่ได้กำหนดเอาไว้ในระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาเทศบาล แต่ว่าถ้านายกเทศมนตรี หรือสมาชิกสภาเทศบาล รวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกที่มาประชุม ร้องขอให้ทำการประชุมลับ ก็ให้ประธานสภาเทศบาลดำเนินการประชุมลับได้ โดยไม่ต้องขอมติที่ประชุม ก็หมายความว่าโดยลักษณะปกติแล้วในการประชุมสภาจะต้องประชุมโดยเปิดเผยนะครับ แต่นายกเทศมนตรีขอให้ประชุมลับ ก็ได้นะครับ หรือ ไม่ใช่นายกเทศมนตรีเป็นคนขอให้ประชุมลับ แต่เป็นสมาชิกสภาเทศบาล แต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกต้องรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกที่มาประชุม ร้องขอให้ทำการประชุมลับนะครับ เช่น มี สมาชิก จำนวน สิบแปด คน ไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ก็คือ ก็คือ หก คนนะครับ อย่างน้อย หก คนเนี่ย สามารถร้องขอให้ประชุมลับได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องขอมติที่ประชุมด้วยนะครับ